ไม่มีผู้ชายคนไหนสามารถต้านทานสิ่งนี้ได้ใช่ไหม กางเกงในที่คนรวยสวมใส่ ทั้งหมดทำจากวัสดุเพื่อสุขภาพ ฉันคิดว่าผู้ชายอายุ สามสิบ ทุกคนควรเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้ สามีของฉันมีพลังมากขึ้นตั้งแต่เขาสวมมัน กางเกงในนี้ฝังด้วยแม่เหล็ก หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นำเข้าจากญี่ปุ่น สามารถให้ผลการบำบัดด้วยแม่เหล็กได้ตลอดเวลา ไม่ต้องออกกำลังกายหรือใช้ยา สามารถนวดแบบล้ำลึกได้ จุดต่อจุด ทำให้มันใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นใน เจ็ด วัน คืนความมั่นใจให้กับผู้ชาย มันเป็นปาฏิหาริย์
เพื่อนร่วมงานของฉันเคยครั้งละสามวินาทีเท่านั้น ภรรยาของเขามักจะบ่นเกี่ยวกับเขา ตั้งแต่ซื้อกางเกงในตัวนี้ เขาสามารถอยู่ได้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงในแต่ละครั้ง ความสัมพันธ์ของพวกเขาในฐานะสามีภรรยาเริ่มมีความกลมกลืนกันมากขึ้นเรื่อยๆ ภรรยาของเขาไม่สามารถทิ้งเขาได้ นอกจากจะทำให้ผู้ชายมีพลังมากขึ้นแล้ว กางเกงในนี้ยังสามารถรักษาปัญหาต่อมลูกหมากได้ ให้คุณห่างไกลจากโรคต่างๆ เช่นปัสสาวะบ่อยเร่งด่วนและปัสสาวะลำบาก กางเกงในนี้ผลิตโดยแบรนด์ญี่ปุ่นรายใหญ่ นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียและลดความชื้นอีกด้วย เป็นผ้าคอตตอนชนิดที่ให้ความอบอุ่น ทันทีที่เจอความชื้นเป็นต้น มันจะค่อยๆหายไปเอง มันยืดหยุ่นมาก ใส่ได้ถึง หนึ่งร้อยห้า กิโลกรัม ระบายอากาศได้ดีและเย็นลงได้ ยี่สิบ องศาทันทีหลังสวมใส่ รู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย แห้งตลอดทั้งวัน ไม่มีการเสียรูป สามีของฉันพูด ตั้งแต่สวมใส่มัน เขาไม่อยากเปลี่ยนกางเกงในแบบอื่นเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ สั่งซื้อตอนนี้และรับส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลังเลสั่งซื้อเลยตอนนี้
หากผู้ชายอยากมีชีวิตที่ดี ต้องเลือกกางเกงในให้ดี คุณรู้ไหมว่าผู้ชายต้องเปลี่ยนกางเกงในบ่อยแค่ไหน ในความเป็นจริงแล้วผู้ชายคือผู้สนับสนุน และเสาหลักของผู้หญิงแต่ละคน ดังนั้นคุณต้องใส่ใจกับสุขภาพและความสุขของตัวเอง คุณควรเปลี่ยนกางเกงในที่บ้านที่สวมใส่ไม่สะดวกทั้งหมดอย่างรวดเร็ว วันนี้เพื่อที่จะวิ่งเข้าสู่การจัดอันดับการขายผู้ผลิต ฉันใช้มันเป็นพิเศษเพื่อประโยชน์สำหรับแฟน ฮ่าฮะ คลิกที่ลิงก์และดูตัวเอง ราคาถูกมากจนฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ตอนนี้สามีของฉันถอดกางเกงในทุกวัน ก็ต้องดมมัน เพราะไม่มีกลิ่นจริงๆ รุ่นนี้ที่ฉันซื้อให้เขาถึงระดับ ห้า เอ แล้ว สิ่งสำคัญคือแม่เหล็กนับพันตัวทำงานอยู่ตลอดเวลา ทำให้สามีของคุณใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น เป็นการตัดทรงสามมิติ ด้านหน้าเป็นช่องรูปตัวยู พื้นที่มีขนาดใหญ่มาก สวมใส่โดยไม่รัดขาหรือติดเป้า นอกจากนี้ยังมีตาข่ายระบายอากาศสองชั้นด้านในอีกด้วย ดูดซับความชื้นและระบายอากาศ แม้ว่าคุณจะสวมใส่ในฤดูร้อนก็ตาม ก็ไม่รู้สึกอับชื้นด้วย มีทั้งหมดสี่ สี ทุกสีมีระดับและหรูหรามาก ไปช้อปปิ้งกันเร็ววอวอ